คุณผู้ชมคะ 20 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะได้เลือกนายกอบจ.ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ หนึ่งในนั้นคือพื้นที่ปทุมธานีนะคะ ซึ่งวันนี้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็มีการจัดงานธรรมศาสตร์พร้อมเลือกผู้นำท้องถิ่นปทุมธานี เป็นงานเสวนาผู้สมัครเลือกตั้งองค์การบริหารจังหวัดปทุมธานี 3 ผู้ลงสมัครนายกอบจ
ปทุมธานีทุกคูหาพร้อมกัน ดังนั้น ทางทีมงานนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เล็งเห็นความ
63 ได้แก่นายชาญพวงเพชรพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ท้องถิ่นโดยตรง
และนางสาวกันนิการนาคอินที่บริเวณลานอินเตอร์โซนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่
ที่เราจะมีโอกาสเลือกผู้นำ และได้มีการจัดการเลือกตั้งสภาสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
26 พฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่อให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจในนโยบายของผู้สมัครแต่ละท่าน
ปทุมธานีทุกคูหาพร้อมกัน
ก่อนจะตัดสินใจลงคะแนน
ดังนั้น ทางทีมงานนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เล็งเห็นความ
เดี๋ยวไปฟังเสียงนักศึกษาที่จัดงานครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
การจัดงานในวันนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนการดีเบตอะค่ะเลือกตั้งนายกอบจค่ะก็คือเหมือนเราก็ต้องการที่จะให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยอะค่ะได้พูดคุยแล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นหรือว่านโยบายอะค่ะที่จะช่วยพัฒนาท้องถิ่นหรือว่าพัฒนาพื้นที่ปทุมไปด้วยกันนะคะก็อยากที่จะให้ทุกคนนะคะที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยได้มาร่วมกันใช้สิทธิ์นะคะเลือกตั้งนายกอบจเลือกคนที่คุณต้องการเลือกนโยบายที่คุณอยากจะพัฒนาอย่างที่รู้ค่ะว่าการที่ประเทศจะพัฒนาได้ก็ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆเริ่มจากท้องถิ่นเริ่มจากชุมชนเริ่มจากพื้นที่ตรงนี้ค่ะเพื่อ